สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวอ้อม สุขุสุคน หนึ่งเขาครับ สวัสดียามแลง หนึ่งเขากำลังสิสุก ว่าสิตำบักทั่วแล้วครับมื้อนี้ต้มไข่ ตำบักทั่ว ว่าหนึ่งเขาก่อนครับ ทอดเนื้อกินกับตำถั่วครับ อาหารเย็นวันนี้ ทอดเนื้อเหลืองๆเนื้อแห้ง เหลืองกินกับตำบักถั่วครับพี่น้อง ทอดเนื้อสุกหนึ่งเขาสุกแล้วก็ตำบักถั่วครับ ตำถั่วก็ยั่วยั่วครับ เหลืองอันแตรม ทีนี้เราก็ ตำถั่วครับ ใบใบใบ ใบใบใบ เกือบ เกือบหมด ชูครับชู ใส่บุไรดอก ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่ไรใส่ไร ใส่บุแสบเลย พี่น้องเอ้ย สลัด สลัวา ใส่ปลาแดกเข้าไป โผล่แล้วบ่เจ้าเนาะ ปลาแดกตอนแน่เนาะจะตอนเนาะใส่ ตำบักถั่วที่สุดยอด แล้วก็ใส่ผักคุณตูครับ ผักคุณตูเหี่ยวแล้ว ซื้อมาหลายมื้อนะครับใส่ตู้เย็นไว้เหี่ยว บ่แม่นหำ หำเหี่ยวอยู่พี่น้อง บ้านผมใส่ผักตรูเด้ ตำถั่วใส่ผักตรู คุณตรู ใส่หลายหลาย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บน้อย สิดองถึงอะไร <coughs> ตำถั่วกะ ตำแล้วต้มไข่ต้มแล้วเนื้อทอดแล้ว ยังยังครับบาดนี้กิน อาหารแลงครับผม เออกินข้าวแลงนำกันพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวอ้อม ตำถั่ว อย่างจะบ่เห็น ก็ขึ้นให้เบิ่งตำถั่วใส่ผักอีตู อืม หมูแดดเดียว เฮ็ดเองเลยครับหมูนี่ เฮ็ดเอง บ่ได้เฮ็ดเองแต่ไข่ <coughs> อืมบ่สุกปานใด พอดี ไข่ต้ม อืม พี่น้องได้หยังกินเนาะ พี่น้องป้องปายบ่าวอ้อม บ่าวอ้อมกินง่ายๆมื้อนี้ อืม ตำถั่ว อืม แซ่บเวอร์พี่น้องแซ่บเวอร์ อืม อืม สุดยอด